สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับหัวหน้าทีมขายที่ศูนย์นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบนะครับพอดีวันนี้ทางโชว์รูมของทางพี่ตุ๊กเองครับมี MU-X เข้ามาโชว์ทั้งหมด สอง รุ่นบนโชว์รูมด้วยกัน จะเป็น MU-X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ที่เป็นรุ่นปกติครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ที่เป็น Phantom Collection นะครับวันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบการตกแต่งทั้งภายนอกภายในกันเลย ว่าเราชอบแบบไหนดี ชอบการตกแต่งโทนไหนของรุ่นไหนกัน โดยที่ MU-X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ที่เป็นรุ่นปกตินะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน ก็คือจะเป็นสีแดงเหมือนอย่างคันนี้ครับ แล้วก็จะเป็นสีดำ สีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำเงินครับ มี ห้า สีให้เลือกด้วยกัน แล้วก็ถ้าเป็นตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate Phantom Collection นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือจะเป็นสีขาวมุก และก็สีเทาครับ โดยที่ราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหกพัน บาทครับ โดยที่ส่วนต่างของทั้งสองรุ่นนี้ครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็สำหรับตัวสีเทาของตัว Phantom กับตัว Ultimate ปกติเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ สีเทาของรุ่นที่เป็น Ultimate ปกติเนี่ยจะดูเป็นสีเทาที่ดูเข้มกว่า แต่ถ้าสีเทาของตัว Phantom Collection เนี่ยจะเป็นสีเทาในลักษณะของสีเทาแลมโบเหมือนกับตัวรถกระบะเขา แล้วก็สำหรับสีขาวมุกเลยทั้งสองรุ่น อันนี้จะเพิ่มเกินขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวนี้เราลองไปดูเปรียบเทียบกันภายนอกภายในนะครับ ว่าสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ครับ ทั้งสองรุ่นนี้พี่ตุ๊กจะพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนนะ ภายนอกเนี่ยสิ่งที่มันจะแตกต่างกันมีอย่างเดียวเลย เราเริ่มจากตัว Phantom Collection นะครับ เขาจะให้มาเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ แล้วก็จะเป็นตัวสีดำเงาครับเข้ามา ส่วนถ้าเป็นตัว Ultimate ปกตินะครับ เขาจะให้มาเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกัน แต่จะเป็นในลักษณะของสี ทูโทน ครับ ก็คือจะเป็นดำปัดกับสีเงาครับเข้ามา นี่แหละสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างเดียวเลยสำหรับตัว Phantom กับรุ่นปกติ ส่วนภายในนะครับ เรามาเริ่มจากรุ่น Phantom มันก่อนเลยแล้วกัน ภายในของตัว Phantom ครับ เขาจะให้มาเป็นเบาะหนัง Coolmax สีดำทั้งหมดเลย เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะครับ พนักพิงแขนตรงกลางเป็นสีดำทั้งหมด พนักพิงแขนด้านประตูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้วยตัดกันด้ายสีเทา เบาะตอนสองตอนสามเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ เบาะสีดำตัดกับสีเทา คอนโซลทางด้านหน้า บุด้านบนเป็นสีดำทั้งหมดเลย พวงมาลัยเดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเช่นเดียวกัน ก็คือสำหรับลูกค้าที่ชอบสีดำครับ ก็แนะนำเป็นเลือกเป็นตัว Phantom Collection ก็จะเน้นดุๆครับ เน้นความสปอร์ต เราลองไปดูภายในของรุ่นที่เป็นตัว Ultimate ปกติกันบ้าง พอมาเป็น Ultimate ปกติแล้วนะครับ เบาะเนี่ยเขาจะให้มาเป็นสีออก น้ำตาล เทาๆอะครับ เข้ามาเดินด้าย ด้วยด้ายสี เทาเข้ามา ส่วนพนักพิงแขนตรงกลางเขาจะให้มาเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็จะเป็นเดินด้ายสีน้ำตาล ส่วนพนักพิงแขนทางด้านข้างให้มาเป็นสี น้ำตาลเทาเหมือนกันเดินด้ายด้วยด้ายสีครีมครับ ส่วนพวงมาลัยอันนี้จะเหมือนกันนะครับกับรุ่น Phantom เป็นพวงมาลัยสีดำเดินด้ายด้วยด้ายสีครีม แล้วก็จะมีตัวแผงคอนโซลด้านหน้าครับบุนิ่มด้านหน้า อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มคือจะเป็นสีเดียวกับตัวที่เป็นพนักพิงแขนเลย สรุปนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบความเป็นโทนดำๆก็แนะนำเป็นตัว Phantom Collection เน้นความหรูหรา ความโล่งสบายก็แนะนำเป็นตัว MU-X Ultimate ปกตินะครับ ราคาตัว Phantom เนี่ยจะแพงกว่าแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ฝากแคมเปญของทั้งสองรุ่นนิดนึงนะครับ สำหรับ MU-X ทั้งสองรุ่นเลย ตอนนี้จะมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาท แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าครอบครัว Isuzu นะครับ จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาทเลย แล้วก็สำหรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะตอนนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดจะเป็นการดาวน์ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับลูกค้าที่สนใจ MU-X ทุกรุ่นเลย ยังไงก็ทักกันเข้ามาสอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ